มีคนไม่น้อยในโลกที่ประสบความสำเร็จดังเช่นพวกเขาเหล่านี้ แต่การที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นก็ต้องอาศัยอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งหนึ่งในบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านไอที เชื่อว่าคงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขา นั่นก็คือ บิล เกตส์ บิล เกตส์เป็นผู้ที่บุกเบิกด้านคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทไมโครซอฟท์ หลังจากที่เขาได้ก่อตั้งไมโครซอฟท์แล้วได้นำพาไมโครซอฟท์เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ นั่นจึงทำให้เขาขึ้นแท่นกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านในทันที ซึ่งถือว่าอายุน้อยที่สุดในเวลานั้น บิล เกตส์เกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2498 ครอบครัวอาศัยอยู่ที่นครซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา บิดาทำอาชีพทนายความ ส่วนมารดาเป็นอาสาสมัครองค์กรการกุศล จัดว่ามีฐานะที่ดีในยุคนั้น บิล เกตส์เริ่มต้นชีวิตนักเรียนที่เลคไซด์ และมีเพื่อนสนิทชื่อพอล อัลเลน ทั้งสองชอบแอบเข้าไปเล่นเครื่องพิมพ์ไฟฟ้าเทเลไทป์ของโรงเรียนเป็นประจำ ด้วยความหลงใหลในระบบอิเล็กทรอนิกส์ จนในที่สุดทั้งสองได้ลงมือแก้ไขเขียนโปรแกรมของตัวเอง ต่อมาบิล เกตส์ได้เข้าเรียนที่ฮาร์วาร์ดและได้รู้จักสตีฟ บัลเมอร์ เพื่อนสนิทสถาบันเดียวกัน หลังจากเรียนได้2 ปี บิล เกตส์ได้ยื่นร้องขอพักการเรียน เพราะเชื่อว่ามหาวิทยาลัยไม่มีอะไรที่จะสอนเขาอีกต่อไป เมื่อเชื่อมั่นว่าซอฟต์แวร์คือขุมทรัพย์ บิล เกตส์กับอัลเลนได้ร่วมมือกันพัฒนาโปรแกรมชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์และก้าวแรกสู่วงการ เกิดขึ้นเมื่อบริษัท MITS ได้ตกลงจ้างทั้งคู่รับผิดชอบการพัฒนาโปรแกรม ในปี พ.ศ. 2518 สองสหายตั้งบริษัทไมโครคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ หรือไมโครซอฟท์ขึ้นมา และเปิดสำนักงานไมโครซอฟท์เมืองเบลวิล รัฐวอชิงตัน ถัดมา1 ปี บิล เกตส์ก็ว่าจ้างบัลเมอร์เพื่อนรักสมัยฮาร์วาร์ดทำหน้าที่ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจคนแรก ปี 2523 หลังจากที่บริษัท IBM ได้ตกลงเซ็นสัญญาซื้อโปรแกรมจากไมโครซอฟท์ กิจการไมโครซอฟท์จึงขยายตัว โดยในปี 2528 ได้มีการเปิดตัว OS หรือ Windows เวอร์ชันแรก และนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ส่งผลให้บิล เกตส์มีเงินทองมหาศาลจากราคาหุ้น ในปี 2538 นิตยสารการเงินเฟอร์บระบุว่า บิล เกตส์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลก ประการแรก เป็นคนรักการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนสนใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ และผลจากการที่เป็นคนใฝ่รู้ก็ก่อให้เกิดนิสัยอื่นๆตามมา ประการที่ 2 เป็นคนชอบอ่านหนังสือ ประการที่ 3 อยู่ในแวดวงพ่อแม่ ญาติมิตร และเพื่อนนักธุรกิจที่มีการศึกษา มีความรู้และไอเดียดีๆ ข้อนี้คงเข้าทำนองที่ว่า คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล บินบอกว่าการที่อยู่ในแวดวงรายล้อมไปด้วยคนดีมีความรู้ ทำให้เขาได้เรียนรู้ ได้ลับความคิด ได้ฟัง ได้เห็นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งช่วยจุดประกายความคิดได้เป็นอย่างดี และประการสุดท้ายคือ ต้องรักชอบในสิ่งที่ทำ เพราะตัวบินนั้นสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ การสร้างโปรแกรมต่างๆ มาตั้งแต่อายุวัยทีนแล้ว บินบอกว่านักศึกษาควรค้นหาตนเองให้เจอว่าชอบอะไร แล้วก็มุ่งไปทำอย่างนั้นอย่างมุ่งมั่น บิล เกตส์ ราชาไมโครซอฟท์ เจ้าพ่อวงการคอมพิวเตอร์ ผู้ก่อตั้งและผู้ถือหุ้นใหญ่ในตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหารและหัวหน้าสถาปนิกซอฟต์แวร์ บริษัทไมโครซอฟท์คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเขากับผู้บุกเบิกด้านคอมพิวเตอร์ได้ร่วมมือกันเขียนต้นแบบของภาษาอัลแตร์เบสิก ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในยุคแรกๆ และ Bill Gates ยังถูกนิตยสารเฟอร์บจัดอันดับให้เขาเป็นอภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกัน วิธีปฏิบัติเพื่อความสำเร็จของ Bill Gates คือ เป็นคนชอบการแข่งขัน มีแรงผลักดันที่อยากจะเป็นผู้ชนะ มีความมุ่งมานะอยากที่จะประสบความสำเร็จ และเขาจะทำทุกสิ่งเพื่อไปให้ถึงให้ได้ โฟกัสเป้าหมาย มีสมาธิกับงานอย่างเต็มที่ เมื่อมีโอกาสต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด พยายามทำทุกอย่างให้สุดความสามารถ สุดท้ายสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพด้วยการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และทำความเข้าใจกับคนในทีมให้มีเป้าหมายร่วมกันให้ได้
อย่าลืมว่าโลกภายนอกบริษัทหรือที่ทำงานก็ยังมี ถ้ามัวแต่วุ่นวายอยู่กับปัญหาธุรกิจของตัวเอง ก็อาจจะลืมคนทั่วไปที่จะให้การสนับสนุนเราได้